Ninety Two นะครับ วันนี้ก็ให้มาดูความสำเร็จนะครับ คือคือผมกั้นห้องเสร็จแล้วนะครับ นะครับกั้นตามบันไดแล้วก็เริ่มทุบแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มทุบเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมด นี่วันนี้ที่จะมาแชร์อีกอันหนึ่งก็คือจะบอกเพื่อนๆว่า ในกรณีที่เป็นผนังเบา อันนี้ผมประกั้นผนังเบาแล้วให้ช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับเขากั้นประตูให้ แต่ดีถ้าเราจะทุบและสักแต่ทุบ ผมบอกเลยพัง พังหมดนะครับ ผมแนะนำว่าเราต้องมีเครื่องมือหนึ่งก็คือแนะนำนะครับ คอร์ส multi-tool สำคัญมากนะครับ ตอนแรกซื้อมา คิดว่าไม่น่าจะมีอ่าได้ใช้บอกเลยวันนี้สำคัญพระเอกเลย นะครับ แล้วก็เลื่อยชัก นะครับ สว่าน ทั้งหมดนี้เป็นยังไง นะครับ